วันนี้เรามาดูโปนิกตีกอลกันนะคะตอนนี้กำลังเทรนกันอยู่สอนให้ดูคนนี้ตีอย่างนี้โอเคโอเคเริ่มแล้วค่ะเชียร์มันใกล้จะถึงความจริงแล้วค่ะอีกนิดนึง แกตองเและแกถึงความจ่มมือดิแมือซ้ายทำไมไม่เล่นบนจุกก่อนนะไม่พองอะพองแล้วไรเฮียด้ามาด้วยล่ะโอ้สวยงามค่ะแกจะถึงความจริงน่เล่นไอแพนด่นนนนนนีดีนแย่นนีดี โชวโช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 ว์โชวชออีกโชวนึว <Brazilian Half> ์โชว์วโตี่วโชนโชว์โชวาโาว์โชว์โไว์โชว์โชว์โว์โชว์โว์นชว์โชวว์โชว์ว์โชว์โชว์โชา์โชว์ว์โอโชวโชว์โช